สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะ นุกกับพี่พาวนะคะ ได้เกียรติจากยายว่าจะมายายจะมาร้องเพลงกล่อมให้ฟัง
หลับเสียดวงหาไทยของย่า ย่าอยู่ดูแล พันเปเถิดลูกนอน หลับนอน ให้เต็มหูเต็มตา ฟังเสียงกล่อมลูกอ่อนยังยาว ขอให้ ปวงเทพรักษา เทพเจ้ายังลายให้เจ้าฟ้าคุ้มครองเจ้า
อ๋อหลับ
เอ้ยซึ้งเลยอ่ะ
ก็
หอมแก้มยากันดีกว่า หนึ่งสองสาม นี่
เอาฟังสัญญาเลยเนี่ย